ในยุคปัจจุบันนี้เทคโนโลยีอย่างหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ กำลังเข้ามาแทนที่การทำงานของมนุษย์มากขึ้นทุกวัน คุณคิดว่ามนุษย์ยังมีคุณค่าใดที่เทคโนโลยีไม่อาจแทนที่ได้ และคุณคิดจะใช้คุณค่านั้นเพื่อนำพาตัวเองและสังคมก้าวไปข้างหน้าอย่างไร
สิ่งที่ เอ ไอ ไม่สามารถทดแทนมนุษย์ได้เลย นั่นคือเรื่องของการดูแลความรู้สึกและสุขภาพจิตใจค่ะ ในฐานะที่แพรวเคยเป็นคนที่มีความสงสัยในเรื่องของสภาวะอารมณ์ของตัวเอง และประสบการณ์ของการใช้ เอ ไอ ในการสอบถามวิธีการแก้ปัญหาเหล่านั้น ผลลัพธ์มันออกมาว่าเขาไม่สามารถช่วยเราได้ค่ะ การปฏิบัติและการได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่เป็นมนุษย์ด้วยกันเท่านั้น ที่สามารถแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ และแพรวอยากจะใช้ตัวของแพรวนี่แหละค่ะในฐานะของ Miss Universe Thailand ในการสนับสนุนที่จะช่วยให้มีการจัดตั้งหรือว่าเป็นตัวแทนของคนที่อยากจะช่วยดูแลสุขภาพจิต และรวมไปถึงสุขภาพกาย เพราะเราเชื่ออย่างเต็มอกเลยค่ะว่าการดูแลสุขภาพกายจะทำให้จิตของเราดีขึ้น และมันจะส่งผลไปถึงทุกคนด้วยขอบคุณค่ะ